คุณพิเชษ
อ่าว่ามาเลยครับว่ามาเลยครับ
เอาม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 า
อุ่นเหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆมากๆ
งานหนักไหมคะ
สำคัญที่สุดคือเหนื่อยแบบ so เหนื่อยอะ so hard อะ
มองตาแล้วสุ่มไปเลย
ผมไม่ได้เป็นครับเชื่อผม
มันจะมีอยู่คนหนึ่ง มันจะมีอยู่คนหนึ่ง คุณพิเชษ
อ่าว่ามาเลยครับว่ามาเลยครับ
เอาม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 าอาชีพของคุณเกี่ยวกับอะไร
โอ้ยทุกคนต้องเคยเป็น
โอเค
อาชีพคุณเนี่ยจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ไหม
อืมจำเป็นนะ
เออ
ขาดไม่ได้เลย
โอ้ยจริงเหรอ
เออ อืม ผมผมแอบรู้สึกว่าคุณคุณดูเลิ่กลั่กนะครับคุณกอแก้ว
ก็ไม่นะคะก็ไม่ไม่โลกเลยอะ
ถามอะไรดีอ่ะ
เฮ้ย
ก็
เอ้าไม่
สิบเสียง
ก็
คือ
คุณสิบเสียงคุณ
ถ้าเป็น spy ก็ต้องเก็บข้อมูลไงก็ถามเก็บข้อมูลได้
ถามอะไรดีอ่ะ
เพื่อนนาทีครึ่งแล้วเพื่อนเร็วๆครับเพื่อนเร็ว
ตอนนี้เหมือนไม่ได้เล่นเกมอะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาหมด อ่าอาชีพของคุณเนี่ยจำเป็นต้องแบกอะไรตลอดไหม
คืออาชีพที่หนูเป็นเนี่ย
อืม
มันไม่จำเป็นจะต้องขนาดนั้นอะ คือเราก็แบบ ได้บ้าง
อ่า
มีบ้างมีบ้าง
<laughs> โอเค
อาชีพที่พี่ทำอยู่เหนื่อยไหมคะ
อุ่นเหนื่อยมาก เหนื่อยสุดๆ
งานหนักไหมคะ
มากๆ สำคัญที่สุดคือเหนื่อยแบบ so เหนื่อยอะ so hard อะอะถามสมาร์ท อาชีพที่คุณทำเนี่ย ทุกคนเป็นได้หรือเปล่า
เป็นได้แต่ว่าต้องอาจจะเป็นคนที่แบบว่า อุ๊ยมีไหวพริบ
เออ อ่ะอ่ะอ่ะต่อ
อาชีพของคุณ สำคัญ ต่อชีวิตประจำวันของเราไหม
เอาง่ายๆคือสำคัญ
อ่า โอเคอ่าอ่าอ่าได้ไปต่อต่อ
พี่เพราะวัย
หืม
อาชีพที่ทำ ทำงานใน indoor หรือ outdoor
ได้ทั้งคู่
ได้ทั้งคู่ มีออฟฟิศไหมเป็นหลักเป็นแหล่งหรือเล่ร่อน
เล่ร่อน
ก็เป็นหลักเป็นแหล่งอยู่
อ๋อ ก็เออโอเคเป็นอะไร
หมดละต้องโหวตละ
หมดเวลา
อืม
มองหน้าเพื่อน เพื่อนคนไหนไม่ดูเป็น spy ที่สุด
ประเด็นนะคือสามคนน่ะกว้างหมดเลย
ดูแบบเงียบอะ
อ้าว
อยากจะบอกว่า
อันเนี้ยก็ตอบช้าอันนี้ก็ไม่มีทรงจะถาม
แล้วเราล่ะ
ผม
อืม
ผมตอบฉาฉานนะ
อันนี้
ผมผมพูดด้วยว่าไปจี้ผมได้เลย
อ๋ออ่าได้ได้ได้
ไงผมก็ไม่ใช่ ผมไม่จี้ได้เลย
ไม่แต่คือเพราะว่าเขามีความแบบเขาไม่รู้จะถามอะไรแปลว่าเขาไม่รู้ว่ามันคือสถานที่อะไรไงเขาไม่รู้อาชีพไม่รู้สถานที่ที่อาชีพมันทำไงเขาเลยไม่รู้ว่าจะถามอะไร คือมันมีสองประเภทคือรู้ว่าเป็นอะไรแต่กับอีกอันไม่รู้จริงๆ
เออใช่
เออ
แล้วจะบอกว่าในตาแต่ละคนคือไม่เหมือนกันเลยคือบางคนส่ง
แต่คุณมั่นใจผมได้นะผมตอบดีนะผมตอบดีนะ
อย่างเงี้ย เดาไม่ได้เลย
ผมตอบดีมากเลยนะ
เอามาโหวตโหวตโหวตมา
แล้วถ้า
อ่ะ
สมมติอ่ะ
มาโหวต
อ่ะพร้อมทุกคนโหวตนะจ๊ะหนึ่ง
ไม่เชื่อตัวเองจะเชื่อใครดีวะ
สองสามโหวต ที่เป็น spy
ว้าว
เฮ้ยฉีก
ก็ ผมฉีก
เขาไวสามโหวต
Sorry bro
แต่ spy ของเราก็ต้องรู้ด้วยว่าสถานที่นั้นคืออะไร
ซึ่งสปายไม่รู้หรอกเพราะเราพูดไม่มีสาระเลย
อ่ะ
เราจะเปิดตัว spy กัน
อ่ะเชิญครับ
อ่ะ spy เฉลยเลยค่ะว่าคือใคร อ่า อ่า อ่า
ผมฉีกครับน้อง ผมฉีกครับน้อง
แต่ไม่มีใครดูเห็นเราไง
ก็แก้วตอบสถานที่นั้นคือที่ไหน
เฮ้ยผมผมผมบอกคุณนะผมบอกคุณนะ
สถานที่
ใช่ เอาที่นี่เอาสถานที่นี้ว่าที่อะไร
ห้า
ห้า
สี
สี่
วิศวะวิศวะ
เขาให้ตอบสถานที่ลูก
สถานที่
สถานที่ สถานที่พี่ใจเย็นๆ
สถานที่
สถานที่
สถานที่สถานีตำรวจ
สถานีตำรวจ
อ่า
อ่า
น่าจะยัง
เขามีแววอาจจะถูกก็ได้
ทุกคนตอบพร้อมกันว่า
ก็ มีแวว
หนึ่งสองสามโรงเรียน
หนึ่งสองสาม
ฮะ
สถานที่ที่ถูกต้องก็คือโรงเรียน
โรงเรียน
โรงเรียน
ครับ
แบกไหมล่ะแบกไหมล่ะ
โรงเรียน แบกอะไร
ก็แบกกระเป๋าไง
เฉลยโลเฉลยโลก่อน
โอ้
เออ
ก็แบกกระเป๋าไงเออ
เฉลยโลเฉลยโลแต่ละคน
อ่ะเฉลยเฉลยของตัวเอง
โอ้อะไรครับ
อ่ะสมาร์ทวันแรกเป็นโลเป็นอะไรครับ
อันนี้ก็ยังล่องลอย
ครูคณิตศาสตร์
เอา
มันมีอะไรในห้านาทีมีอะไรบอกว่าเป็นครูคณิตศาสตร์เชื่อดิถ้าพี่เป็นสบายพี่ก็
เป็นอะไรอ่ะ
เธอต้องถาม
ไม่รู้
ไม่เกี่ยว
จี้
เธอต้องถามจี้ไง
ไม่มีใครถามที่ฉันนี่
ไม่เราไม่ถามจี้
อ่า
อ่ะ
อ่ะ
ก็สบายไปเลยชิว
แล้วของฉันงานไม่หนักตรงไหน ฉันเป็นผอโรงเรียน
โอ้โห
ฉันไม่ so hard ยังไง
อ่ะแล้วอาชีพผมอ่ะทำไมต้องไม่ทำไมไม่มันต้องแบกของอ่ะ
อ๋อแบกกระเป๋า
โอเค
อ่า
นักเรียนไง
เออเออโอเคโอเค
ว่าแหละว่าแหละ
อ่ะดู
แล้วคือโรทุกคนรู้นะว่ามันคือที่ไหนแต่ของผมมันไม่รู้ไง
I'm so sorry bro
เป็นไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เอาผ่านลงผ่านลง เอา แหม
แต่พอลง
สวัสดีครับ
มันมัน
ไม่คือตอนนี้นะ
เรามีไอเทมแล้ว
คือหิวแทน หิวแทนที่จะติดอะ
ไม่อยากมอง
น่ารักอ่ะ
อันนี้ทำอะไรก็ได้ใช่ไหมบรรเลงได้เลย
ติดอะไรก็ได้เลย
หน่อยอ่ะ
ละเลงเลยพี่
บรรเลงได้เลย เอาใส่นี้ด้วยครับใส่นี้ด้วยครับ
ป๊อด
ก็เดี๋ยวนี้มันอิสระแล้วไงอยากทำอะไรทำ
เออ อ่ะถืออันนี้ด้วย
อ่านี่
อ่า เอออ่ะ
มีซูชิด้วยอ่ะ
เหลืออันนี้ใส่เองไหมครับ
นี่เอ้ยเลิศ
ที่ผมจับได้โลนักเรียนเพราะว่าผมอยากให้น้องนักเรียนทุกๆคนมาสมัครคิดใสไทยแลนด์ครับผม
ใช่แล้วค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่อายุระหว่าง สิบสามถึงสิบแปด ปี แล้วมีความสามารถไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นแสดงพิธีกรความสามารถอะไรก็แล้วแต่ขอแค่คุณมั่นใจแล้วก็งัดมันออกมาแล้วมาสมัครกันเยอะๆนะคะติดตามได้ที่นี่เลย
เมื่อความฝันของเยาวชน ถูกกลืนด้วยการพนันออนไลน์ ปลดล็อกเดิมพันฝัน ก้าวข้ามไปด้วยกัน มาปลดปล่อยพลังแห่งความฝันให้เต็มที่ บนเวทีคิดใสไทยแลนด์ซีซั่นเก้า เวทีแห่งความฝันของเยาวชนไทยอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปี ที่พร้อมโชว์ความสามารถพิเศษ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันชิงทุนการศึกษาปริญญาตรีและเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า หนึ่งล้านบาท พร้อมคว้าโอกาสเข้าสู่วงการบันเทิง สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คิดใส ดอท คอม ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบแปด กันยายนนี้เท่านั้น อย่ารอช้า คิดใสไทยแลนด์คนต่อไป อาจเป็นคุณ สนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลและมูลนิธิปัญญาวุฒิ
เยาวชนไทยห่างไกลการพนัน Together we better Yeah!